วันนี้ก็ จะพาทุกท่านเนี่ยเดินชม สวนผักเล็กๆไม่ใหญ่ไม่โตนะคะแต่มี พืชผักสวนครัวก็เยอะอยู่ นี่เป็นมะเขือเปราะนะ เราก็ใช้น้ำจากโซลาร์เซลล์จากคลองเนี่ย ก็จะได้ผลผลิตดีมากเพราะว่ามันเป็นน้ำที่จากแหล่งธรรมชาติ เราก็จะเก็บเลยนะคะ เดี๋ยวมันแก่ก็จะไม่อร่อย ก็ค่อยๆเก็บไป ต้นนี้ก็หลาย ประมาณสามเดือนได้แล้วก็คอยเก็บกินอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันดีตรงที่ว่าใช้น้ำโซลาร์เซลล์ เอ่อ พลังงานแสงอาทิตย์น่ะจะได้ไม่เปลือง ค่าน้ำนะ อย่างนั้นถ้าเกิดเราปล่อยน้ำเนี่ยก็จะเปลืองค่าน้ำมาก มีทั้งต้นกระเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบนี่ก็เพิ่งเก็บไป นู่น จริงๆเก็บได้แล้วนะคะอย่างเงี้ย เพราะว่าวันเดียวมันก็จะแก่ละ เอาไปต้ม หรือว่าจะเอาไปทอดกับไข่ก็ได้นะ มันก็ คนเป็นโรคกระเพาะกินดีมากเลย เอ่อมี พระอยู่องค์นะเขาชอบเป็นกรดไหลย้อน เขาก็บอกว่าเขากินกระเจี๊ยบเนี่ยแล้วดีขึ้น พี่สาวก็จะ เก็บ กระเจี๊ยบเนี่ยค่ะ ไปให้พระ ใส่บาตรไปให้พระอยู่เรื่อยๆ และที่สำคัญก็คือตำน้ำพริกไปให้ด้วย คนที่เป็นกรดไหลย้อน เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับโรคกระเพาะ นี่กำลังออกดอกเลยกระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็เก็บมาได้นิดหน่อย เดี๋ยวไปดูมะเขือตรงนู้นฝั่งนู้นก่อน ดูโรงเรือนนี่แล้วกัน ดูในโรงเรือนเผื่อจะมีมั่ง นี่มีอยู่นะ ถ้ามีก็รีบเก็บเลยเดี๋ยวไม่ทัน มันจะแก่ มันจะแก่เอาไปทำซุปมะเขือก็อร่อยนะ นี่นี่ดูเพี้ยจะแจงเพี้ยจะลงละลงแล้วด้วย มดนี่ก็เป็นตัวนำเพี้ยอย่างนะ ไวมากเลย ดู สารพัดผัก อันนี้เป็นมะเขือลูกเล็ก เล็กจี๊ดเดียวเป็นมะเขือเปราะลูกเล็กเนี่ยลูกประมาณแค่เนี้ย นี่เป็นแตงกวานะคะ แตงกวาก็ออกดอก แต่ว่าเต่าทองนี่ก็จะเยอะมากๆ ช่วงนี้หน้าฝนปลูกอะไรก็จะงามหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือ ส่วนมากก็จะเป็นมะเขือเนี่ยเยอะหน่อย เพราะเวลาลูกหนึ่งเนี่ย มันแก่เราเอาไปเพาะ จะเพาะได้เยอะมากๆ ไหนเมื่อกี้เห็นแวบๆ นี่ นี่เพิ่งเก็บไปเมื่อวาน วันนี้มาก็ยังหลงเหลืออยู่ ก็เอาชวนเพื่อนๆมาดูผักพืชผักสวนครัว